เวลาเราพิจารณาอารมณ์ตัวเองเนี่ย แล้วเราปรุงอารมณ์ตัวเองเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าการพิจารณาอารมณ์นั้นและการปรุงอารมณ์นั้นเราทำมันสำเร็จโยม อะไรเป็นตัววัด เวลาเราเวลาเราตามดูความฟุ้งความง่วงเหงาหาวนอน หรือเวลาเรากำลังปรุงจิตของเราให้จบไปทางที่เป็นกุศลที่สุดเนี่ย อะไรเป็นตัววัดว่าเราปรุงมันสำเร็จและเราตามดูอารมณ์โกรธโลภโกรธหลงโมโหเบื่อหน่ายง่วงเหงาหาวนอนสำเร็จอะไรเป็นตัววัดโยม เวลาโยมตามดูมันจนสำเร็จตามดูอารมณ์ตัวเองจนสำเร็จตามดูความง่วงจนสำเร็จตาของโยมมันจะวาบสว่างแจ้ง ตามดูอารมณ์จนสำเร็จจิตของโยมจะสว่างวาบและสว่างแจ้ง มันหายโกรธอะโยมมันคือมันได้อะไรอะ มันได้อะมันเหมือนโยมนี่เปรียบเทียบแค่ฟังนะโยมกำลังโกรธคนที่บ้านอยู่ แต่คนที่บ้านอยู่เอาของมาให้โยมอะโยมได้อะโยมหายโกรธเลยนะให้ทั้งที่มันก็มันก็มีเหตุผลอยู่ เพราะเราได้มันจึงดับสิ่งเหล่านั้นได้ แต่นี่เราตามดูมันจนสำเร็จตามดูความง่วงจนสำเร็จก็คือเราไม่ง่วง ตามดูความโกรธจนสำเร็จก็คือเราไม่โกรธไงโยม ตามดูความโลภจนสำเร็จก็คือเราไม่โลภไงโยม คนง่วงนอนตามดูความง่วงนอนจนมันสำเร็จจนมันถึงที่มันก็ไม่ง่วงไง การปรุงจิตของเราให้จบไปทางที่เป็นกุศลที่สุดอะไรเป็นตัววัดว่ามันสำเร็จ ก็คือเรามองโลกนี้มันมีพลัง เราสามารถมองเรื่องนี้แล้วเราสามารถเอาดีไปต่อไม่ดีได้ เอาดีไปต่อดีได้ แต่ถ้ายิ่งมองยิ่งปรุงกลายเป็นไม่ดีไปต่อไม่ดีปรุงครั้งนั้นล้มเหลว บางครั้งบางครั้งเวลาปรุงอะ โยมอย่าปรุงไปพร้อมกับอารมณ์สิ โยมปรุงเรื่องจบ โอ้โยมมันทรมานนะเวลาปรุงจิตให้มันจบไปให้เป็นกุศลเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทรมานนะมันปรุงคนบางคนเนี่ยไม่ไม่ได้เรียกว่าแค่ทรมานนะมันปรุงไปเรียกว่าไปตายกลางทางก็มี ปรุงไปปรุงมาก็ขึ้นกลางๆไปตายกลางทางคนบางคนไม่มีความอดทนเลยแค่เริ่มปรุงกูไม่ปรุงแล้วเอาเลยอย่างเงี้ย มันอยู่ที่ว่าโยมเอาเจียวเจ้าการปรุงฝึกปรุงหรือยังทุกวันเนี้ย ฝึกจริงไหมแล้วที่ว่าฝึกฝึกฝึกเนี่ยรู้แต่หลักการว่าปรุงอารมณ์ให้จบในทางที่เป็นกุศลเนี่ยปรุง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 เนี่ยถามว่าหกเดือนที่ผ่านมาปรุงจบไปแล้วกี่ครั้ง สำเร็จไปแล้วกี่ครั้งตามดูจนสว่างวาบไปแล้วกี่ครั้ง นี่คือคำถามที่ง่ายที่สุดเลย ในครึ่งปีนี้ โยมจะปรุงจิตของตัวเองแบบ แบบสุดทางไม่ได้เลย ถ้าถ้าอะไร โยมจะไม่สามารถปรุงจิตของตัวเองได้สุดทางได้เลยถ้าถ้าจิตโยมไม่มีบุญญาฤทธิ์ นี่เรื่องจริง การมีบุญญาฤทธิ์จิตยากหรือง่าย ง่าย เพราะมันอยู่ในตัวโยม เพราะคนทำไม่ต้องไปอาศัยคนที่สองที่สามมาช่วย อาศัยแต่เพียงเข้าใจธรรมะ ความนิ่งของสมาธิ การเห็นกระแสจิต การสร้างได้เชื่อมเป็นเห็นชัดฝากสม่ำเสมอในกระแสญาณวิถีจิตต่างหาก ที่จะทำให้เราสามารถเป็นคนที่มีจิตมีบุญญาฤทธิ์เวลาจิตมีบุญญาฤทธิ์ เวลาจิตมีบุญญาฤทธิ์ ตั้งจิตปรุงก็จบตั้งจิตเชื่อมบุญเก่าก็ถึง เหมือนโยมดวงหัวหน้าสายใยกลุ่มหนึ่งมาเล่าให้ฟังวันนั้นวันที่ประชุมประจำเดือนประชุมมาโยมดวงเล่าว่าสามีโยมเนี่ยป่วยเป็นโควิดนะอาการหนักมากเป็นสายพันธุ์เดลต้าด้วยนะ แล้วก็อาการหนักมากโยมบอกว่าโยมไม่รู้จะทำอะไรยังไงเลยพระอาจารย์จิตของโยมฟุ้งไปหมดเลยโยมก็ทำอะไรไม่เป็นก็เลยนึกถึง นึกถึงพระพุทธอธิษฐานญาณวิถีในมหาศาลาเนี่ย เอาจิตมาถึงองค์พระเชื่อมเอาบุญเก่าออกไป ยกไปให้สามีของโยมเลยอย่างเงี้ยโยมก็บอกว่าพระอาจารย์หมอก็บอกว่ามันรอดได้ไงเพราะว่าสั่งเสียทั้งหมดแล้วโยมบอกว่ามันสั่งเสียทั้งหมดแล้วว่าอันนี้อยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เพราะว่ามันหนักจริงๆแล้วก็รอดขึ้นมาได้อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะก็กำลังจะบอกว่าเมื่อจิตมีบุญญาฤทธิ์ปรุงอะไรก็จบไปได้จนสุดทาง นึกถึงบุญเก่าบุญไหนก็เชื่อมบุญนั้นกลับเข้ามาหาเราได้จนสุดทาง จิตมีบุญญาฤทธิ์สามารถปรับคลื่นพลังในจิตของเราให้กลายเป็นคลื่นของพลังเมตตาได้เอง จิตมีบุญญาฤทธิ์สามารถทำอะไรก็ได้ในชีวิตนี้โดยที่ไม่ต้องรอความพร้อมแต่ต้องมีปัญญาเมตตาและสติ จิตมีบุญญาฤทธิ์จะนำพากระแสจิตของเราเข้าไปเชื่อมอยู่ในทุกๆระดับพลังงานที่อยู่ในจิตของเราอย่างสมบูรณ์แบบแน่นอนจิตมีบุญญาฤทธิ์ การฝึกจิตให้มีบุญญาฤทธิ์ยากที่สุดคืออะไรโยมว่า คำตอบอยู่ในหัวโยมมันแหละ คืออะไร เอาตัวเองออกจากบ้านมานั่งที่วัดให้ได้ แค่นี้เลย นี่เป็นโจทย์ชีวิตที่ยากที่สุด จิตมีบุญญาฤทธิ์ไหม ถ้าจิตมีบุญญาฤทธิ์อะ ทำอะไรก็ตาม จิตมันเกิดการขับเคลื่อนจิตวิญญาณของเรา อาภาพว่าบางอย่างเนี่ยมัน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 มีเวลาของมันจริงๆนะบนโลกใบนี้นะ บนโลกใบนี้ทุกอย่างมีเวลาของมันแต่ แต่ คนรู้วิธีเท่านั้นที่จะสามารถทำให้เงื่อนไขเวลานั้นสั้นลง ทุกอย่างบนโลกใบนี้มีเงื่อนไขเวลาของมัน แต่คนรู้วิธีเท่านั้นที่จะทำให้เงื่อนไขนั้นมาบรรจบกันและมันสั้นลง แต่เริ่มต้นที่จะต้องแต่วิธีการเริ่มต้นที่จะทำให้เงื่อนไขนั้นมันสั้นลงได้ต้องเริ่มต้นจากที่จิตต้องมีบุญญาฤทธิ์ ถ้าจิตยังไม่มีบุญญาฤทธิ์ มันยาก โยมมีความศรัทธาในตัวเองมากหรือน้อยถามไปในจิตตัวเองดูสิ สอง โยมเป็นคนจัดการกับอารมณ์ในจิตตัวเองได้เนี่ยสั้น หรือยาว ประการที่สาม โยมเป็นคนที่ จะทำอะไรแล้ว กระบวนการของจิตมันนำหน้าโยมไปหนึ่งก้าวเสมอไหมที่ภาพสอนธรรมะที่ผ่านมากระบวนการของอะไรการเห็นภาพที่ปิงแวบ ประการที่สี่ เมื่อกระบวนการนั้นเกิดขึ้น โยมสามารถที่จะไปยืนอยู่ณสถานที่นั้นแล้วเห็นพลัง ดวงจิตเดิมแท้ของเราหรือเห็นกระแสจิตของเราณสถานที่นั้นได้มากหรือน้อย ประการต่อมาคือเมื่อไปถึงตรงนั้นแล้วโยมรู้หรือเปล่าว่าโยมต้องทำอะไร ด้วยจิตข้างในไม่ใช่จำวิธีการว่าต้องทำอย่างนี้ ไปถึงปุ๊บรู้ว่ามีพลังนะ เอ๊ะทำยังไงเอ้ยพระอาจารย์นี่นะต้องเริ่มต้นจากนี่ก่อนนี่ก่อนนะจิตจัดลำดับไม่เป็นเจโตไม่เกิดไงเจโตเจโตทำหน้าที่ไม่ได้แต่ถ้าเราไปถึงปุ๊บเนี่ย ดูซ้ายดูขวา จิตบอกเลยทิศนี้ต้องทำนี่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 เราก็ทำนี่แล้วก็ทำนี่แล้วก็ทำนี่ ไปโดยธรรมชาติของจิต จิตมีบุญญาฤทธิ์ เน้นนะครับครับเน้นเน้นเลยว่าปีนี้เป็นปีที่จะข้ามไปได้ต้องจิตมีบุญญาฤทธิ์เท่านั้นนะ ปีที่ผ่านมาไม่ได้คุยเรื่องจิตมีบุญญาฤทธิ์เลยนะแต่ปีนี้สอนเรื่องจิตมีบุญญาฤทธิ์ตั้งแต่ต้นปีเลย จะไปดูธรรมะปีหกสี่สิ เรื่องจิตมีบุญญาฤทธิ์น้อยมากแต่ตั้งแต่ต้นปีมานี้ กระบวนการของจิตมีบุญญาฤทธิ์เนี่ยภาพสอนตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะจนถึงกลางปีนี้เนี่ยเรียกว่าเรียกว่าเราจะต้องใช้คำว่าจิตมีบุญญาฤทธิ์นี่อาภาพเรียกว่าณขณะนี้เนี่ยสัก สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโยมเดี๋ยวมันจะไปต้องใช้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเดี๋ยวโยมลองดูเพราะจิตมีบุญญาฤทธิ์มันจะเกิดขึ้นมันปีนี้เน้นคำว่าจิตมีบุญญาฤทธิ์ตลอดเวลา